อย่างที่ทุกคนรู้ eightcap อะเทรดบน TradingView ได้อยู่แล้วถูกไหมแต่ก่อนเนี่ยเทรดบน TradingView ได้บนคอมเท่านั้น ตอนนี้เขาสามารถเทรดบนโทรศัพท์ได้แล้วนะเว้ย เดี๋ยวมาสอนวิธีใช้งานการเทรดบนโทรศัพท์กันว่าจะใช้งานยังไง ใช้งานยากไหม แล้วมันจะเหมือนกับเทรดในคอมหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวนี้ผมมาสอนและใช้งานให้ดูกันว่าจะใช้งานยังไงนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับแคม BK นะครับผมวันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนเพราะผมรู้สึกตื่นเต้นกับมันมากๆเลยนะเกี่ยวกับเจ้าตัวการเทรดบน TradingView ของ eightcap ในโทรศัพท์ได้ครับตอนแรกมันเทรดไม่ได้เลยก็คือต้องพกคอมไปเทรดข้างนอกถ้าจะไปหรือว่าจะเทรดบน MT5 ในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะเป็นมือใหม่ไม่สามารถโหลด MT5 ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าใน iOS เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้แต่ Android ยังโหลดได้อยู่แต่ว่าใครหลายคนรอคอยอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปเฮ้ยรอคอยอีกแล้วเขาสามารถเทรดบนโทรศัพท์ได้แล้วนะครับผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะส่วนตัวหลังจากใช้งานมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับผมกับการใช้งานของ eightcap บนโทรศัพท์นะครับบอกเลยว่าใช้งานได้ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวมาสอนให้ดูกันแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับผมทุกคนจะต้องมีบัญชีของ eightcap ก่อนนะทุกคนสามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและถ้าใครที่มีบัญชีเสร็จเรียบร้อยสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนจะต้องขอเปิดบัญชีเป็นแบบ TradingView ก่อนนะผมทำในคอมให้ดูนะครับผมสมมุติว่าทุกคนล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยมีบัญชีเป็นรูปแบบ TradingView ตรงนี้อยู่แล้วจะสังเกตได้นะครับผมว่าแพลตฟอร์มเนี่ยจะมี MT5 แล้วก็ TradingView แบบนี้ครับผม TradingView ของผมตอนนี้พอร์ตอยู่ประมาณ300 กว่าเหรียญนะครับแล้วเราจะขอพอร์ตแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมผมเราแค่กดไปที่คำว่าขอบัญชีเพิ่มนะไปที่แพลตฟอร์มเลือก TradingView ได้เลยไม่ต้องเลือก MT4 MT5 นะกด TradingView ได้เลยบัญชีจะเลือกแบบเทรดจริงหรือว่าทดลองก็ได้ครับผมสกุลเงินครับผมก็ USD เนาะแล้ว rate ก็1ต่อ200 ก็ได้ครับผมหรือว่าประเภทบัญชีก็เป็น Standard นะครับเท่านี้เราก็กดคำขอออกไปก็สามารถเปิดบัญชีเป็น TradingView ได้แล้วนั่นเองนะครับหลังจากเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปล็อกอินบน TradingView ต่อนะครับผมเพื่อจะสามารถทำการเทรดบน TradingView ได้มาดูที่ TradingView กันเข้าที่หน้า TradingView ครับผมอันก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปที่หน้าผลิตภัณฑ์ก่อนนะไปที่ชาร์ตของเราก่อนไปที่หน้าต่างแบบนี้ก่อนอันนี้ผมอยู่ในคู่เหรียญของ XAUUSD หรือว่าทองคำของเรานั่นเองนะครับถ้าเราจะล็อกอินเข้า TradingView ยังไงนี่ครับผมทุกคนเห็นลูกศรข้างล่างไหมติ๊กขึ้นมาก่อนถ้ามันจะไปอยู่ที่ Predictor หรือว่าตัวทดสอบกลยุทธ์ไม่ใช่นะเราต้องไปที่คำว่าหน้าต่างการซื้อขายตรงนี้คลิกไปเสร็จแล้วทุกคนจะเห็นว่ามันมีคำว่า TradingView ขึ้นมาให้เราเลื่อนนิดนึงครับเลื่อนขึ้นมาเนี่ยคำว่าดูโบรกเกอร์ทั้งหมดติ๊กเข้าไปก่อนเห็นคำว่า eightcap ป่ะนี่ 4.6 ดาวเลยนะกดเชื่อมต่อไปครับหลังจากนี้นะเราก็กรอกชื่อใช้งานที่เราสมัครจาก TradingView มาครับผมดูยังไงก็ดูจากอีเมลที่เราเนี่ยสมัครใช้งาน eightcap มาผมแล้วก็กรอกอีเมลลงไปและหลังจากนั้นก็กรอกรหัสผ่านลงไปเท่านั้นเลยครับผมกดเชื่อมต่อได้เลยรหัสผ่านนี่ก็คือรหัสผ่านตัวเดียวกันกับที่เราล็อกอิน eightcap นั่นเองนะครับผมหรือว่าทุกคนจะไปเปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้ไปคลิกที่จุด3จุดที่หน้า eightcap เนาะกดเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ก็ได้เพื่อจำให้เหมือนกันก็สามารถทำได้นะครับและจากนั้นกดเชื่อมต่อเข้าไปนี่เชื่อมต่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมง่ายไหมง่ายมากไวมากเนี่ยทุกคนเห็นยอดเงินคงเหลือไหมเหลือ 326.63 เหรียญเหมือนกันเป๊ะเท่านี้เราก็เทรดได้แล้วครับผมวิธีเทรดก็ง่ายนะผมทุกคนเห็นคำว่า eightcap ตรงนี้ไหมนี่แล้วก็คำว่าเทรดจิ้มไปที่คำว่าเทรดอันนี้สอนบนคอมก่อนนะนี่ทุกคนก็เลือกได้ครับผมว่าจะซื้อหรือว่าจะขายแบบจำกัดหรือว่าจะแบบราคาตลาดหรือว่าจะแบบ limit อะไรเงี้ยครับผมราคาที่เท่าไหร่หลอตเท่าไหร่ครับผม 0.01 ก็กำหนดได้เก็บกำไรเท่าไหร่ TP ตัดขาดทุน SL เท่าไหร่กำหนดได้เลยครับผมง่ายๆเลยตั้งออเดอร์ง่ายมากแค่นี้ครับผมก็แล้วก็กดไปได้เลย อย่างตอนนี้ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะผมคิดว่ามันน่าจะลงอ่ะเดาเอาเพราะว่าอยู่แนวต้านนะคิดว่าน่าจะลงเดี๋ยวผมจะกดออเดอร์ทดลองให้ดูกันในโทรศัพท์ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายด้วยนะครับว่าใช้งานยังไงมาตัดภาพมาในโทรศัพท์เราสอนกันไปไวๆแบบนี้เลยมาที่แอปโทรศัพท์นะเข้าที่ Tradingview ของเรานะครับตอนนี้ผมดูก่อนมันเชื่อมต่อ eightcap ให้หรือยังวิธีดูนะผมเชื่อมต่อ eightcap ในโทรศัพท์ของเรานะทุกคนจิ้มไปที่ตรงจุด 3 จุดมุมขวาข้างล่างนี้นะครับผมจิ้มไปเห็นคำว่าเชื่อมต่อโบรกเกอร์ไหมครับทุกคนจิ้มไปคำว่าเชื่อมต่อโบรกเกอร์กดคำว่าดูโบรกเกอร์ทั้งหมดครับนี่จะเห็นคำว่ามีหลายโบรกเกอร์มากแต่เรา eightcap เท่านั้นครับกดไปกรอกบัญชีผู้ใช้งานเหมือนกันกับในคอมพิวเตอร์เมื่อกี้นี้แล้วก็กรอกไปได้เลยแล้วกดเชื่อมต่อไปได้เลยเรียบร้อยครับผมทุกคนเห็นสัญลักษณ์ eightcap ขึ้นมาไหมอันเบลอเลยนะเนี่ยคือเชื่อมต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทีนี้ทุกคนก็มาเช็คว่าจะดูว่าเงินของเราเหลือเท่าไหร่ในพอร์ตจากโทรศัพท์นะจุด 3 จุดเหมือนเดิมครับมุมขวาล่างเห็นคำว่า eightcap ไหมจิ้มไปดูได้เลย ก็เช็คได้ว่าเงินคงเหลือเราเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ออเดอร์ของเราที่เปิดอยู่ตอนนี้มีไหมอ่ะกำลังทำงานไม่มีประวัติศาสตร์ย้อนหลังของเราที่เราทำการเทรดไปก็มีอะไรบ้างยังไงบ้างเห็นไหมสรุปบัญชีนี่นะครับผมบันทึกการแจ้งเตือนอ่ะไม่มีก็มาดูย้อนหลังได้ครับผมนี่เราก็สามารถมาดูได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะต่อมาเป็นเรื่องของการเทรดนะผมทุกคนจะเห็นมุมบนซ้ายมือไหมแล้วก็สามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนะแบบราคาตลาดแต่ว่าเราต้องกำหนดหลอดนิดนึงหลอดเริ่มต้นเขามาเนี่ยจะเป็น 1 เราไปจิ้มตรงนี้ก่อนเป็น 0.01 ก็ได้ 0.01 อ่ะต่ำๆอย่างนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วเห็นไหมก็สามารถกดสีฟ้าคือ buy ขึ้นสีแดงคือ sell ลงนะครับผมเราจะกดราคาตลาดเลยก็ได้นะอย่างนี้ผมกดไปปุ๊บก็จะเป็นการกด sell ลงมาอ่ะผมกดให้ดูเลยปุ๊บเงินผมด้วยนี่ขึ้นเลยเข้าราคาตลาดเรียบร้อยครับ 0.01 หลอดง่ายๆแบบนี้เลย หรือว่ากำหนดออเดอร์แบบ limit ทุกคนอยากได้ราคาที่ไหนทุกคนจิ้มมาเลย สมมุติว่าผมอยากได้ราคาที่มันสูงกว่านี้นิดนึงนี่จิ้มไว้เห็นไหมทุกคนจิ้มจิ้มจิ้มค้างที่หน้าจอนะจิ้มค้างแบบนี้เห็นรูปบวกไหมกดจิ้มไปที่รูปบวกนี่จะกด sell หรือว่าจะกดซื้อหรือว่าจะกดสร้างคำสั่งใหม่ก็ได้ สมมุติว่าผมจะกดสร้างคำสั่งใหม่ก็จิ้มไปที่คำว่าสร้างคำสั่งใหม่นะแล้วก็สามารถกำหนดการซื้อขายแบบราคาแบบ limit ได้แล้วนั่นเองนะสมมุติว่าจะรอให้กราฟมันขึ้นมาบนเส้นแนวต้านตรงนี้เป๊ะๆนะก็จิ้มไปครับผมกดที่สร้างคำสั่งใหม่ หรือว่าจะกดขายเลยก็ได้เพราะว่าเป็นคำสั่ง limit อยู่แล้วที่ราคานี้นะครับผมกดไปปุ๊บจิ้มแบบง่ายๆเลยเป็นคำสั่ง limit แบบนี้แล้วเราสามารถแก้ไขพวกราคาตรงนี้ได้ด้วยนะโดยการลากแบบนี้ก็ได้ครับผมจิ้มตรงคำว่า limit ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมมันจะมี TP SL ขึ้นมาแล้วก็สามารถกำหนด SL โดยการลากแบบนี้ได้เลย และรู้ได้เลยว่าเราจะเสียกี่ดอลเท่าไหร่ยังไงเฮ้ยเป็นไงว้าวนะสมมติถ้าผมSL ไว้ประมาณตรงนี้อ่ะ4เหรียญอ่ะ TP ของผมอ่ะลาก TP ลงมาจิ้มไปก่อนที่คำว่า limit อ่ะแล้วก็ลาก TP ลงมาอ่ะ TP ตรงนี้แล้วกันอ่ะ6เหรียญอย่างนี้ง่ายไหมง่าย ถ้าจะปิดออเดอร์ก็กดกากบาทตรงคำว่า limit ข้างหลังตรงนี้ไปได้เลย กดปิดไปได้เลยแบบนี้ปุ๊บมันก็จะปิดทั้งหมดให้กับเราเลย นี่ง่ายสุดๆนะฮะเดี๋ยวผมลองตั้งให้ดูแบบอีกแบบหนึ่งแล้วกันอ่ะจิ้มไปที่รูปบวกแล้วกดสร้างคำสั่งใหม่นี่เรารู้แล้วราคาที่เราจะเข้าตลาดเนี่ยเราจะเข้าที่ 1,945.73 เนาะเป็นคำสั่งขายเนาะไม่ใช่ซื้อนะเพราะเราจะกด sell ลงมานะครับสมมุติว่าเราจะเก็บกำไรที่กี่จุดสมมติว่าสัก100ขาดทุนที่50นะผมจากนั้นกดคำว่าขายนี่มันก็จะกดตั้งราคามาให้เราเลยนี่เห็นไหม100จุดนี้ก็คือประมาณ1,000จุดนะครับผมประมาณ1,000จุดนะผม100 tick เมื่อกี้นะที่มันบอกคือประมาณ1,000จุดนั่นเองนี่ก็คือจุดที่เราจะทำการซื้อขายได้นะผมแล้วกดปิดไปเลยก็ได้อ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างเราสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะครับในคอมก็อัปเดตได้แบบ real time แบบนี้เลยเห็นไหมผมตั้งในโทรศัพท์ในคอมก็อัปเดตเพราะบัญชีมันบัญชีเดียวกันมันเชื่อมถึงกันนะครับผมแบบ real time แบบนี้ได้เลยนะครับสมมุติว่าเรานั่งอยู่บ้านใช่ไหมตั้งไว้ออกออเดอร์ปุ๊บโอเคออกไปนอกบ้านจะเช็คออเดอร์นี้เป็นยังไงชน TP หรือยังเช็คในโทรศัพท์อ๋อยังไม่ชนนี่นะทำได้ง่ายๆเหมือนกันคล้ายๆกับ MT4 MT5 เลยแล้วก็วิเคราะห์กราฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้บน TradingView เพราะว่ามันมี indicator อะไรหลากหลายเนี่ยให้เราได้เลือกใช้งานได้เยอะมากกว่าอยู่แล้วถูกปะไม่ว่าจะเป็นไอตัวอย่างเงี้ยนะตัวเครื่องมือ RR แบบเนี้ยก็สามารถทำให้เราได้โดยที่เราไม่ต้องไปวิเคราะห์นั่งคำนวณเองมันมีเครื่องมือมาให้เราใช้งานแบบนี้เลยก็สะดวกดีไม่จำเป็นต้องไปนั่งคำนวณเองถูกปะเราแค่ลากว่าเราต้องการ SL เท่าไหร่ TP เท่าไหร่แค่นี้เองนะครับหรือว่าจะเป็น indicator แบบนี้อย่างที่ผมเคยใช้นี่แบบนี้ก็สามารถใช้ได้เห็นไหมมองจุด buy อย่างนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนแอปไป MT4 MT5 เพื่อที่จะเข้ามาเทรดเหมือนแต่ก่อนแล้วเราเทรดบน TradingView ได้เลยแล้วก็สามารถใช้งานได้บน TradingView เทรดจบครบบน TradingView จาก eightcap ได้เลยนั่นเองนะฮะบนโทรศัพท์ได้แล้วด้วยใช้งานง่ายสะดวกมากๆครับผมบอกเลย บอกเลยว่าการใช้งานมันไม่ยากเลยสักนิดเดียวใช้งานโคตรง่ายเลยนะแต่อยู่ที่ว่าเราจะเทรดทำกำไรกับมันได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าช่วงเทรดข่าวอะไรเงี้ยผมมองว่าใน MT5 เนี่ยจะเข้าออเดอร์ได้ค่อนข้างไวกว่าละกันใน TradingView เนี่ยอาจจะมีการเข้าออเดอร์ที่ค่อนข้างช้านิดนึงถ้าเทรดตามข่าวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำละกันแต่ถ้าเทรดปกติทั่วไปหรือว่าวางออเดอร์ไว้ก่อนแล้วอย่างเงี้ยอ่ะทำได้แต่ถ้าเทรดพร้อมข่าวแบบราคาตลาดเลยอย่างเงี้ยไม่ค่อยแนะนำบน TradingView ละกันเพราะว่ามันค่อนข้างมีความหน่วงนิดนึงก็ต้องมีข้อติบ้างครับผมเพราะว่ามันจะดีทั้งหมดเลยมันก็คงไม่ได้นะฮะเป็นไงครับผมกับการใช้งานบนโทรศัพท์ของ eightcap บน TradingView บอกเลยว่าใช้งานง่ายสุดๆนะฮะใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็เชื่อมต่อบัญชีเข้าไปได้เลยใครที่ไม่มีบัญชีคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปแล้วก็เชื่อมต่อ eightcap กับ TradingView ได้เลยนั่นเองนะครับในคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมใครที่เห็นยังไงหรือว่ามีอะไรสอบถามปัญหาอะไรเงี้ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวผมจะมาตอบปัญหาให้กับทุกคนนะเผื่อทุกคนไม่เข้าใจตรงไหนในการใช้งานของ eightcap บน TradingView นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย